สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะจ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนในวันหยุดนะคะ มื้อนี้นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ อยากกินแฮงค่ะทุกคน ตำซั่วนะคะตำซั่วขนมจีนนะคะ ทุกคน กินกับอันนี้เป็นแคบหมูนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นหนังไก่ทอดนะคะ หนังไก่ทอดกับแคบหมูนะคะ กับผัก ผักสลัดคือเก่าค่ะทุกคน บักพริกนะคะ ใส่หน่อยคือเก่าค่ะทุกคนบ่เผ็ดนะคะ แบบบ่เผ็ด มาเด้อค่ะทุกคน มากินนำกันจ้ะ ในวันหยุดเนาะค่ะ อืม เห็นบ่ค่ะ อืม แซ่บมากค่ะทุกคน อืม ขนมเส้นมา อืม อันนี้หนังไก่กรอบ อืม อืม ค่ะทุกคน มื้อนี้หิวข้าวแฮงลำไยลวกสองถุงเลยเด้อค่ะ อืม แซ่บแซ่บ อืม ใส่หมูยอนำ ใส่มือกินให้ฟังนะคะ อืม ทุกคน เส้นอยู่ข้างล่างเลย เส้นหลายคักค่ะทุกคนมื้อนี้ คุณน่ะ กินกับแคบหมูแล้วสุดยอดนะคะทุกคน อืม อืม มาเด้อค่ะ มากินนำกันในวันหยุด อืม ช่วงหยุดยาวแล้วค่ะเนาะ ลำไยได้หยุดอยู่แต่ว่าอ้ายชายบ่ได้หยุดก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวไสค่ะ อืม กุยคำใหญ่ๆเลยค่ะ แคบหมู กุยกับขนมจีน อืม อันนี้ขนมจีน ขนมจีนแห้งค่ะ ค่ะทุกคน อืม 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 สุดยอดแล้วค่ะ อืม อืม บีบว่าง ค่ะทุกคน <laughs> เนาะ อืม แซ่บๆนำกันเด้อค่ะทุกคน พู้นน่ะ อืม ค่ะ กินกับผักกรอบๆนะคะ อืม อืม ผักอันนี้กรอบแซ่บๆค่ะทุกคน อืม อืม แคบหมู อืม เบิ่งเพื่อนๆกิน อั่น ตำซั่วก็อยากกินนำเพิ่นค่ะทุกคน ตอนแรกอยากกินยามมื้อคืนนั่นเด้อค่ะ อดใจไว้มากินยามมื้อเช้า อืม อืม ทุกคน อืม อืม แซ่บ กินยามใดก็กินแต่ตำซั่วเด้อค่ะลำไยนะ มักค่ะ มักกินตำซั่วนะคะ ตำซั่วตำป่านะคะ ที่มีขนมจีนนำน่ะลำไยมักเบิดเลยนะคะ กินกับผักหลายๆ ตำแนวอื่นก็บ่ค่อยได้กินนะคะทุกคน ส่วนมากก็คือที่มักๆก็คือขนมจีนนี่แหละค่ะ เอามาตำหรือเอามายำจั่งซี้นะคะทุกคน มักกินนะคะ พู้นน่ะ อืม อืม แคบหมู กรอบดีดี อืม อ่ะ ใส่ อั่น หมูยอเนาะค่ะเนี่ย อืม หมูยอก็แซ่บอยู่เจ้าเนี่ย อันนี้ไก่ กรอบ หนังไก่กรอบนะคะทุกคน อืม ตำสองถุง <laughs> หิวแรง ไว้ท่าเบิ่งเด้อค่ะว่าสิเบิดบ่เนี่ย อืม อืม กินแบบบ่เผ็ดก็แซ่บเนาะค่ะทุกคน หมกพริก สามเม็ดนะคะทุกคน ผักอันนี้กรอบดี อืม อืม มาค่ะทุกคน กินต่อ อืม เข้ากันดีเนาะค่ะเนาะ <coughs> กับแคบหมูนี่ อืม อย่าดีดใส่ตาเด้อ <laughs> อืม อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะทุกคนจั่งสิกินเบิดบัดนี้ <laughs> อืม มาทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ในวันหยุด หยุดก็บ่ได้ไปไสค่ะ เพราะว่าบ่ได้หยุดพร้อมกับอ้ายชาย อืม <coughs> อืม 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 ทุกคน สองถุงมา อย่าว่าเด้อลำไยสิกินเบิดเนี่ย ไอ้ที่เป็นเหมือน ถุงละยี่สิบบาทเห็นไหมคะ ยี่สิบหรือยี่สิบห้าไม่ลืม ขนมจีนแห้งใช่ไหม สองถุง กับบักหุ่งนิดนึง แล้วก็กับหมูยอค่ะทุกคนครึ่งนึง โคบักใหญ่นึงค่ะ ตอนแรกก็เคยปกติก็เคยเอาแค่ถุงเดียวนั่นล่ะ มื้อนี้สงสัยหิวหรือจั่งใดบุนี่ค่ะ พออั่นจับออกมาแล้วถุงหนึ่งคือได้น้อยแท้ว่าซั้นเพิ่นว่า ย้านบ่อิ่ม ก็เลยเอาอีกถุงหนึ่งนะคะทุกคนมาลวกนะคะมาต้มนะคะ นี่แหละ <coughs> กล่องขอหน่อยค่ะแม่นะคะ <laughs> อืมอืมอืมกล่องขอน้อยค่ะแม่ ใส่ถุงหนึ่งพอดีอันนี้ เพราะว่าลำไยเริ่มสิอิ่มแล้วอืมอยู่บ้านตอนนี้เนาะค่ะเนาะโอ้คือสิเขียวดีเนาะข้าวแหมมื้อนี้น่ะฝนบ่ตกไคอยู่ค่ะแต่ว่าหั้นร้อนอ้าวไหมคะอืมอ้าว จะกลับบ้านนะคะ อยู่บ้าน อย่าไปเบิ่งผลไอ้ผลงานเจ้าของอะแหมค่ะทุกคน <coughs> พ่อกับแม่ว่าข้าวงามงามนะคะ ข้าวที่หว่านไว้นะคะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่เพิ่นว่า อืม เพิ่นว่า ข้าว <coughs> งามหลายก็บ่ดีเด้อค่ะเพิ่นว่าไอ้ มันสิล้มน่ะค่ะทุกคนต้นใหญ่ต้นงามแล้วบัดนี้ มันสิล้ม มันสิเกี่ยวยาก แต่ก็บ่ยากนะคะ เพราะว่า มีอุปกรณ์เฮ็ดครบครันนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่นซื้อเครื่องเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ อืม เฮ็ดนาซุมื้อนี้เพิ่นมีเครื่องทุ่นแรงเนาะ มีเครื่องทุ่นแรง อืม สุดยอดเลยทุกคน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดค่ะ <laughs> ความอั่น เขาเอิ้นว่าหยังก่อน ก็เหลือบ่หลายดอก เขาเอิ้นว่าหยังก่อน <coughs> กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ <laughs> ลวกสองถุงเนาะ ปกติลวกถุงเดียวนะคะ เพิ่นเห็นว่าน้อย ย้านบ่อิ่ม <laughs> ย้านบ่อิ่มก็เลยเฮ็ดเพิ่มนะคะ เอาไปเอามาลวกถุงเดียวพอดีค่ะทุกคน อืม คนเราก็กินได้แค่อิ่มเนาะค่ะเนาะ คือจั่งตอนนั้นน่ะ แล้วไม่ได้ทำงานแล้ว กับหมู่สนิทเนาะค่ะ มันก็มักกินตำบักหุ่งคือกัน บัดนี้เพิ่นก็ซื้อตำบักหุ่ง ซื้อขนมเส้น ซื้อ อั่น อิหยังต่างต่างหั้นล่ะค่ะทุกคน เออ กินซุมกันเนาะค่ะ เพิ่นย้านบ่อิ่ม หัวหน้าเนาะเพิ่นบอกว่า แต่ว่ายายมักเอิ้นเพิ่นแม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า เอามา อั่น อันเดียวก็พอเด้อขนมจีนน่ะ เพิ่นว่า อั่น เป็นถาดใหญ่ใหญ่เห็นไหมคะทุกคน เออ เอาอันเดียวนะคะ เออ ข้าวเหนียวก็เอาถุงเดียวจั่งซี้นะคะ ทางนี้ว่ากินประมาณสามสี่คนนี่แหละค่ะทุกคน เพิ่นย้านบ่อิ่ม ย้านบ่พอกิน เพิ่นว่าเอามาสองนะคะ เอาขนมจีนมาสองตะกร้านะคะ <laughs> เอาขนมจีนมาสองตะกร้า แล้วก็ข้าวเหนียวก็ย้านบ่อิ่มก็เอามาอีกนะคะ อืม พะโล้ย้านบ่อิ่มนะคะ พากันหิวเนาะ แบบเผื่อไว้นะคะ เออ บ่เบิดก็ดีกว่าไอ้ บ่พอกินน่ะนะ เพิ่นคิดสไตล์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ เพิ่นก็มากินซั้นแหล้วล่ะ ขนมจีนนะคะบ่เบิดพออันเข่งน่ะไหมคะ อันที่ว่าไอ้เข่งใหญ่เข่งละ น่าสิเข่งละโลนะคะทุกคน อันใหญ่ใหญ่เห็นไหมคะ บ่ทันได้เบิดพออันนะคะ เออ กินประมาณครึ่งหนึ่งนี่ล่ะ ครึ่งเข่งนี่ล่ะ เออ พากันเหลียวเบิ่งหน้ากันม่องแม่งม่องแม่งนะคะทุกคน <laughs> เออ เหลียวเบิ่งหน้ากันนะคะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดเพิ่นว่า เพิ่นเหลียวเบิ่งหน้ากัน แม่เพิ่นว่า นั่นแหล้วเพิ่นว่า แม่บอกว่าเอามาอย่างละอัน อันน่ะพอแล้วเพิ่นว่า แต่อันหนึ่งน่ะกินให้เบิดก็ท่อนท้อเพิ่นว่า อือ เข่งหนึ่งก็กินบ่เบิดค่ะ แม่นความเพิ่นอยู่ ก็ญ้อนว่าหิวเนาะค่ะทุกคน พากันหิว อืม เวลา เวลาเราไปย่างตลาดคือกันค่ะทุกคน เนาะ คันไปย่างตลาดตอนนี้หิวนี่ โอ๊ย ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ เห็นอิหยังก็อยากกินเบิดเนาะค่ะเนาะ อืม อิ่มนำแคบหมูนำกับ อั่น หมูยอ อืม เห็นอิหยังเป็นตาแซ่บตาแซ่บนี่เพิ่นซื้อเอาซื้อเอาค่ะทุกคน คันได้เวลาคันหิวเนาะ คันเราหิว ไปย่าง ตลาดนัดไหมคะทุกคน ไปต่อบ่ไหวแล้วค่ะทุกคน อิ่ม อิ่มแรงไหมค่ะ ป๊าด อันนี้ก็ถือว่าเก่งมากเลยค่ะนี่ นะคะ ขนมจีนสองถุง <laughs> อืม ในวันหยุดนะคะทุกคน ทุกคนไปเที่ยวไสแหน่น้อค่ะ มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ โดนๆเทื่อนะคะ อืม โอเคเนาะค่ะทุกคน ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย